สวัสดีอีกครั้งครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่โฉบสกอร์ฟุตบอลอีกเช่นเคยนะสำหรับฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นเราจะไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหนึ่งคู่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษหนึ่งคู่และปิดท้ายด้วยบุนเดสลีกาเยอรมันอีกหนึ่งคู่นะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเราไปเริ่มต้นคู่แรกกันเลยโดยคู่แรกประจำวันนี้นั้นเป็นการพบกันระหว่างไบรตันปะทะกับเซาท์แฮมป์ตันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยคู่นี้จะเตะในค่ำคืนของวันศุกร์นะครับคู่ต่อมาเราไปกันที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษเป็นศึกระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดปะทะกับซันเดอร์แลนด์และคู่ปิดท้ายประจำวันนี้นั้นเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันระหว่างซังเปาลีปะทะกับโฮสตีนคิวนะครับงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มต้นกันที่คู่แรกเลยละกันโดยเป็นศึกทางด้านไบรตันปะทะกับเซาท์แฮมป์ตันในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะโดยผมจะพาไปเริ่มโฉบกันที่สถิติการพบกันหกแมตช์ล่าสุดของทั้งสองทีมผมบอกได้เลยว่าไบรตันนั้นดูดีกว่าอยู่มากนะโดยพวกเขาชนะไปสามครั้งเสมอสองครั้งและอีกหนึ่งครั้งเป็นเซาท์แฮมป์ตันชนะไปได้ซึ่งในสองแมตช์ล่าสุดนั้นพวกเขาจบที่สกอร์เดียวกันที่สามประตูต่อหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นบ้านของไบรตันหรือบ้านของเซาท์แฮมป์ตันทางด้านไบรตันก็กินขาดนะครับไปโชว์กันต่อที่ลำดับตารางคะแนนในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ไบรตันนั้นค่อนข้างร้อนแรงนะตอนนี้เขาอยู่อันดับที่ห้าเตะไปสิบสองแมตช์มีอยู่ยี่สิบสองแต้มด้วยกันโดยแบ่งเป็นชนะหกเสมอสี่แพ้ไปสองนะไบรตันนั้นยิงได้ยี่สิบเอ็ดลูกเสียสิบหกลูกนั่นทำให้ผลบวกลบประตูได้เสียของพวกเขานั้นอยู่ที่บวกห้านะครับผมโดยผลงานหกแมตช์ล่าสุดนั้นพวกเขาชนะสี่แพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะข้ามฟากมาดูบ๊วยของตารางอย่างเซาท์แฮมป์ตันกันบ้างที่แมตช์ล่าสุดเพิ่งอกหักพ่ายให้กับลิเวอร์พูลไปพวกเขาแข่งไปสิบสองนัดอยู่อันดับที่ยี่สิบโดยสามารถเก็บได้เพียงแค่สี่แต้มเท่านั้นแบ่งออกเป็นชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงสิบนะฤดูกาลนี้โดยทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนั้นทำประตูได้เพียงแค่เก้าประตูเท่านั้นเสียไปมากถึงยี่สิบสี่ประตูนั่นทำให้ผลบวกลบประตูได้เสียของเขานั้นอยู่ที่ลบสิบห้านะและผลงานหกแมตช์ล่าสุดผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างอกหักช้ำใจเลยทีเดียวเชียวพวกเขาแพ้ไปถึงห้าเกมชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะไปโชว์ต่อกันที่ความพร้อมของทั้งสองทีมนะเริ่มต้นที่เจ้าบ้านไบรตันเกมเกมนี้เขาอาจต้องขาดผู้เล่นมากถึงแปดคนด้วยกันนั่นนับรวมไปถึงกองกลางอย่างคาร์ลอสบาเลบ้านะซึ่งโดนใบแดงในเกมที่พบกับบอร์นมัธเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วแต่ยังคงมีบางส่วนในแปดคนที่ต้องรอลุ้นเช็คความฟิตก่อนเกมนะข้ามไปดูทางด้านฝั่งผู้มาเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันกันบ้างนะเซาท์แฮมป์ตันนั้นดูเหมือนว่าจะมีตัวเจ็บเพิ่มนั่นคือทางด้านอดัมลาลาน่าโดยเขาจะต้องพักรักษาตัวร่วมกับเพื่อนร่วมทีมอย่างอารอนแรมเดลอย่างเบนาแลกและกาวินบาซูนูนะซึ่งผมมองแล้วว่าบุคคลเหล่านี้นั้นน่าจะพักเป็นเวลาหลายสัปดาห์ด้วยกันนะ ส่วนทางด้านโอนาซูนะเขาถูกเปลี่ยนออกกลางคันในเกมที่พวกเขาพบกับลิเวอร์พูลนั่นทำให้ในวันนี้โอนาซูจะต้องตรวจก่อนเกมว่าจะสามารถเป็นส่วนหนึ่งของเกมได้หรือไม่แต่ส่วนตัวแล้วนั้นผมคิดว่าเขาน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะไปต่อกันที่คาดการระบบการเล่นของทั้งสองทีมนะโดยทั้งคู่นั้นผมมองว่าน่าจะมาในรูปแบบแผนเดียวกันนั่นคือ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะโดยทางด้านไบรตันนั้นบุคคลที่น่าสนใจคงไม่พ้นแดนนี่เวลเบกเจาเปโดและมิโตมะแนวรุกนะส่วนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนั้นอย่างที่ผมบอกไปทางด้านโอนาซูน่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้นะโดยจะมีอีกสองคนที่น่าสนใจนั่นคือทางด้านอาร์มสตองและทางด้านดิบริงที่ทำผลงานได้ดีในแมตช์ที่เจอกับลิเวอร์พูลนะไปโชว์ต่อกันที่ shot per game เลยละกันทางด้านเจ้าบ้านไบรตันนั้น shot per game ของพวกเขาอยู่ที่ สิบสามจุดแปด ส่วน goal per game นั้นอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับส่วนทางด้านเซาท์แฮมป์ตันผู้มาเยือน shot per game น้อยกว่าอยู่ที่ สิบ goal per game ก็น้อยกว่านะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เท่านั้นนั่นทำให้ conversion rate ของพวกเขาห่างกันถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะมาโชว์วิเคราะห์เกมนี้เลยละกันสำหรับเกมในลีกฤดูกาลนี้เซาท์แฮมป์ตันชนะได้เพียงแค่แมตช์เดียวเท่านั้นโดยพวกเขาแพ้ไปมากถึง สิบ จาก สิบสอง เกมนะโดยหากเรามองไปที่ หก เกมล่าสุดที่พวกเขาได้พบกันไม่มีเกมไหนที่จบลงด้วย clean sheet เลยและ สอง แมตช์ล่าสุดอย่างที่ผมบอกไปเป็นทางไบรตันที่สามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์เดิม สาม ประตูต่อหนึ่งทั้งคู่นะมาพูดถึงแมตช์ล่าสุดที่เซาท์แฮมป์ตันต้องพบกับลิเวอร์พูลนั้นผมบอกเลยว่าพวกเขาเกือบเอาชนะไปได้นะแต่สุดท้ายแล้วเกมก็มาพลิกล็อกจนทำให้ลิเวอร์พูลสามารถพลิกกลับมาชนะไปได้ที่ สาม ประตูต่อสอง ซึ่งทำให้ในตอนนี้ความกดดันทุกอย่างถาโถมเข้าไปใส่เซาท์แฮมป์ตันแบบเต็มๆโดยหากพวกเขายังไม่สามารถชนะใครได้ต่อไปเรื่อยๆนั่นจะทำให้พวกเขามีแต้มห่างจากทีมอื่นออกไปเรื่อยๆและน่าสนใจว่าฤดูกาลนี้การการันตีการตกชั้นของพวกเขาจะเกิดขึ้นเร็วมากๆนะโฉบสรุปคู่นี้เลยละกันไบรตันไม่แพ้ให้เซาท์แฮมป์ตันมาสี่เกมติดต่อกันแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะทางด้านเซาท์แฮมป์ตันยังมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่อีกเพราะงั้นเกมนี้ผมเลยมองว่าเจ้าบ้านไบรตันได้เปรียบไปเต็มๆผมเลยขออนุญาตโฉบสกอร์ไปที่ไบรตันชนะได้สองประตูต่อศูนย์ละกันครับคู่ถัดมาเราไปต่อกันที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะโดยเป็นศึกระหว่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดปะทะกับซันเดอร์แลนด์หกแมตช์ล่าสุดที่พวกเขาได้พบกันนั้นเป็นทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสามารถเอาชนะได้สี่ครั้งส่วนซันเดอร์แลนด์นั้นเอาชนะได้สองครั้งนะซึ่งในสองเกมล่าสุดนั้นก็เป็นชัยชนะของทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเช่นกันและจบที่สกอร์เดิมสองประตูต่อหนึ่งนะครับมาโชว์กันต่อที่ลำดับตารางคะแนนในศึกแชมเปี้ยนชิพนะทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั้นทำได้ดีมากๆในฤดูกาลนี้พวกเขารั้งอยู่อันดับสองของลีกนะโดยแข่งไปสิบเจ็ดนัดมีอยู่ส มสิบห้า แต้ม แบ่งเป็นชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ สอง โดยทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั้นยิงได้ ยี่สิบสี่ และเสียประตูน้อยมากๆนะอยู่ที่ เก้า ประตูนะครับผมนั่นทำให้ผลบวกลบประตูได้เสียของพวกเขานั้นอยู่ที่บวก สิบห้า นะ โดย หก แมตช์ล่าสุดของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั้นพวกเขาชนะไป ห้า เสมอไป หนึ่ง ยังไม่แพ้ใครใน หก แมตช์ล่าสุดนี้นะ ส่วนทางด้านซันเดอร์แลนด์นั้นผมบอกได้เลยว่าฟอร์มค่อนข้าง drop ลงในช่วงหลังนะ ในตอนนี้ซันเดอร์แลนด์หล่นมาอยู่อันดับที่ สี่ แล้ว โดยพวกเขาเสมอมาติดต่อกัน ห้า เกมแล้วนะ แต่ก็บอกได้เลยว่า หก แมตช์ล่าสุดนี้พวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครเช่นกัน แต่ไปหนักที่เสมอนะอามาดูกันซันเดอร์แลนด์ตอนนี้เตะไป สิบเจ็ด นัดเท่ากันมีอยู่ สามสิบสาม แต้ม บอกได้เลยว่าตามหลังเชฟฟิลด์แค่ สอง แต้มเท่านั้น โดยแบ่งเป็นชนะ เก้า เสมอ หก แพ้ไป สองซันเดอร์แลนด์ฤดูกาลนี้ยิงได้ ยี่สิบหก เสียไป สิบสอง นั่นทำให้ผลบวกลบประตูได้เสียของพวกเขาอยู่ที่บวก สิบสี่ นะครับ ไปต่อกันที่ความพร้อมของทั้งสองทีมกันเลยเริ่มต้นที่เชฟฟิลด์เจ้าบ้าน คาดว่าทางด้านคริสไวเดอร์จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งผู้เล่นแบ็กสองฝั่งในเกมนี้ โดยจะให้ทางด้านเฮอริสันเบอโร และอัลฟี่กิลคิสกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งนะ ส่วนในเกมนี้นั้นตัวเจ็บยังคงเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือทางด้านอาเนลอาเมดโฮดิตที่ติดโทษแบนไม่สามารถลงได้ในเกมนี้นะข้ามมาดูผู้มาเยือนอย่างซันเดอร์แลนด์กันบ้าง ตอนนี้กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บของผู้เล่นในปัจจุบันมากถึง แปด คนด้วยกัน และ แปด คนที่ว่ามานั้นบอกได้เลยว่าเป็นผู้เล่นตัวจริงทั้งสิ้นนะ นั่นจึงไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาเสมอติดต่อกันมามากถึง ห้า เกมนะครับ ไปต่อกันที่คาดการระบบการเล่นของทั้งสองทีม โดยทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั้นมักจะใช้แผน สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะ โดยจะใช้ทางด้านของแคมเบลยืนค้ำหน้าเป้านะครับผม ส่วนทางด้านซันเดอร์แลนด์นั้นแผนถนัดของพวกเขาคือ สี่ สาม สาม แน่นอนว่าด้วยแผนนี้เขาสามารถยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำนะ แต่ด้วยเพราะอาการบาดเจ็บของผู้เล่นหลากหลายหลายคนนั่นจึงทำให้เกมรุกของซันเดอร์แลนด์นั้นเบาลงไปเยอะนะครับ ไปโชว์กันต่อที่ shot per game เลยละกัน ทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านนั้น shot per game อยู่ที่ สิบสองจุดเก้า goal per game อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะ ส่วนทางด้านซันเดอร์แลนด์ผู้มาเยือนนั้น shot per game น้อยกว่าที่ สิบสอง นะ ส่วนทางด้าน goal per game นั้นอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ conversion rate ของพวกเขาสูงกว่าเชฟฟิลด์อยู่ สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ไปต่อกันที่โชว์วิเคราะห์เกมนี้เลยละกัน ทางด้านซันเดอร์แลนด์นั้นเสมอติดต่อกันมาแล้ว ห้า เกมติดในลีกอย่างที่ผมบอกไป เนื่องจากผมมองว่าเขากำลังประสบปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บภายในทีม และผู้เล่นที่บาดเจ็บนั้นเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ทั้งสิ้นนะ ส่วนทางด้านของเชฟฟิลด์นั้นพวกเขาสามารถเก็บ clean sheet ได้ สิบ จาก สิบสี่ นัดหลังสุดในลีก ซึ่งถือว่ามีเกมรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งพอสมควร และหากเรามองไปที่ผลงาน หก นัดล่าสุดของเชฟฟิลด์นั้น ผมบอกได้เลยว่าพวกเขานั้นยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ โดยผลการแข่งแบ่งเป็นชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แถมยังเก็บคลีนชีทใน หก แมตช์ล่าสุดได้ถึง สี่ แมตช์ด้วยกันนะโทบสรุปคู่นี้เลยละกันสถานการณ์โมเมนตัมของทีมแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงโดยผมมองว่าสถานการณ์ของซันเดอร์แลนด์นั้นบ่งบอกได้ถึงสภาพจิตใจของนักเตะได้เป็นอย่างดีนะและเมื่อพวกเขาต้องแบกใจโทรมๆมาเยือนทีมที่มีเกมรับสุดหินอย่างเชฟฟิลด์แล้วด้วยแล้วก็หากเชฟฟิลด์ยิงขึ้นนำได้ก่อนผมบอกได้เลยว่ารูปเกมทั้งหมดน่าจะตกเป็นของฝั่งเชฟฟิลด์ทันทีเพราะงั้นเกมนี้ผมเลยเทใจให้เจ้าบ้านเชฟฟิลด์มากกว่าโดยโฉบสกอร์ไปที่เชฟฟิลด์ชนะ สองประตูต่อศูนย์นะครับมาโชว์กันต่อที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นศึกระหว่างซังเปาลีปะทะกับโฮสตีนคิวนะโดยพวกเขานั้นสถิติการพบกันหกแมตช์ล่าสุดเรียกได้ว่าค่อนข้างสูสีแต่ทางด้านซังเปาลีนั้นจะสามารถชนะได้มากกว่าอยู่ที่สามครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งและอีกสองครั้งเป็นชัยชนะของทางด้านโฮสตีนคิวนะไปโชว์กันต่อที่ลำดับตารางคะแนนในศึกบุนเดสลีกากันบ้างผมบอกได้เลยว่าที่เห็นสีแดงๆนี้นั้นคุณมองไม่ผิดแล้วครับนี่คือศึกหนีตกชั้นอย่างแท้จริงนะเรียกได้ว่าฟอร์มบูทั้งคู่นะอ่ะเราไปเริ่มต้นกันที่ทางด้านของซังเปาลีกันก่อนนะโดยพวกเขานั้นแข่งไปสิบเอ็ดนัดมีอยู่แปดแต้มแบ่งเป็นชนะสองเสมอสองแพ้ไปเจ็ดโดยทางด้านซังเปาลีนั้นยิงได้เจ็ดประตูเสียไปสิบสี่ประตูนั่นทำให้ผลบวกลบประตูได้เสียของพวกเขานั้นอยู่ที่ลบเจ็ดและหากมาดูสีแดงๆด้านหลังนี้นั้นหกแมตช์ล่าสุดพวกเขาแพ้ไปถึงสี่เกมเสมอหนึ่งและชนะหนึ่งนะครับส่วนทางด้านโฮสตีนคิวนั้นพวกเขาอยู่อันดับที่สิบเจ็ดเรียกได้ว่าอยู่ในโซนตกชั้นนะโดยแข่งไปสิบเอ็ดนัดชนะได้เพียงแค่แมตช์เดียวเท่านั้นเสมอสองและแพ้ไปแปดนะครับผมโดยพวกเขายิงได้สิบสองประตูแต่เสียประตูมากถึงยี่สิบแปดประตูด้วยกันนั่นทำให้ผลประตูบวกลบได้เสียของพวกเขานั้นอยู่ที่ลบสิบหกนะโดยตอนนี้นั้นทางด้านโฮสตีนคิวนั้นมีอยู่ห้าแต้มเท่านั้นเองส่วนหกแมตช์ล่าสุดของพวกเขานั้นแพ้สี่เสมอหนึ่งชนะหนึ่งเท่ากับทางด้านซังเปาลีนะมาโชว์กันต่อที่ความพร้อมของทั้งสองทีมเลยละกันโดยเริ่มต้นที่เจ้าบ้านซังเปาลีโดยทางด้านเอเลียสซาอัดสตาร์ของทีมต้องเข้ารับการผ่าตัดข้อเท้าและน่าจะต้องพักรักษาตัวเป็นระยะเวลาหลายเดือนนะส่วนทางด้านเบนวอลก็กามหักเช่นกันล่อไปถึงสกอตแบงค์และทางด้านโรเบิร์ตวากเนอร์นะที่ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่โดยลายหลังอย่างวากเนอร์นั้นมีปัญหาการบาดเจ็บที่บริเวณต้นขาหลังนะและนั่นน่าจะต้องรักษาตัวเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยนะหากนับดูแล้วถ้าดูจากอาการบาดเจ็บของผู้เล่นของซังเปาลีในตอนนี้นั้นนับรวมแล้วได้มากถึงแปดคนด้วยกันนะส่วนทางด้านโฮสตีนคิวนั้นแม็กนัทคนุตเซน กลับมาจากโทษแบนแล้วจึงสามารถลงเล่นได้ในเกมนี้นะแต่จะมีทางด้านของคาโยฮันสันและทางด้านอเล็กซานเดอร์โรเบิร์ตฮัสซันที่ยังคงบาดเจ็บอยู่นะซึ่งหากเรานับดูแล้วทางด้านโฮสตีนคิวนั้นเขามีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่สองคนเท่านั้นนะครับมาโชว์กันต่อที่คาดการระบบการเล่นของทั้งสองทีมกันเลยละกันเริ่มต้นที่ซังเปาลีเจ้าบ้านพวกเขาน่าจะใช้ระบบ สาม สี่ สาม นะส่วนทางด้านของโฮสตีนคิวนั้นน่าจะใช้ระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะเล่นหน้าคู่นะครับไปโชว์กันต่อที่ช็อต per game ของทั้งสองทีมนะเริ่มต้นที่เจ้าบ้านอย่างซังเปาลีพวกเขามีช็อต per game อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ ส่วน goal per game นั้นอยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดหก เท่านั้นส่วนทางด้านโฮสตีนคิวนั้นพวกเขามีช็อต per game อยู่ที่ สิบจุดเจ็ด ส่วน goal per game นั้นสูงกว่าอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะนั่นทำให้ conversion rate ของพวกเขาทั้งคู่นั้นห่างกันอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันมาโชว์วิเคราะห์เกมนี้เลยละกันทางด้านซังเปาลีนั้นยิงได้อย่างน้อย สี่ ประตูจาก สาม นัดหลังสุดที่พบกันโดยหากฟังดูจากสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมแล้วนั้นหลายคนอาจมองว่าซังเปาลีนั้นเหนือกว่าอยู่มากแต่หากเรามองย้อนมาดูที่ผลงานของซังเปาลีในฤดูกาลนี้พวกเขากลับชนะได้เพียงแค่ สอง จาก สิบเอ็ด เกมเท่านั้นนะแต่ทางด้านของโฮสตีนคิวนั้นก็แย่ไม่ต่างกันโดยในฤดูกาลนี้ สิบ จาก สิบเอ็ด แมตช์ล่าสุดของโฮสตีนคิวนั้นพวกเขาเสียประตูอย่างน้อย สอง ประตูขึ้นไปนะนี่จึงเป็นปัญหาใหญ่ๆของพวกเขาเลยถึงแม้ว่าทีมจะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บน้อยก็ตามนะแต่หากดูจากฟอร์มแล้วนั้นบ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่าเกมรับของพวกเขานั้นห่วยมากแค่ไหนนะครับโดยถึงแม้ว่าทางด้านโฮสตีนคิวจะไม่สามารถเอาชนะได้ในเกมเยือนติดต่อกันมา หก เกมแล้วก็ตามแต่ผลงานในบ้านของซังเปาลีนั้นบอกได้เลยว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่นะโดยพวกเขาลงเล่นในบ้านไปแล้ว ห้า เกมแบ่งเป็นแพ้ สาม เสมอ สอง นั่นหมายความว่าซังเปาลีในเกมเหย้าก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากนักนะครับงั้นขออนุญาตโฉบสรุปคู่นี้เลยละกันผมมองว่าเป็นเกมที่ผีเน่ากับโรงผุมาเจอกันอย่างแท้จริงนะโดยผลงานแย่กันทั้งคู่ซึ่งถึงแม้ว่าซังเปาลีจะดูดีกว่าในเรื่องของสถิติการพบกันแต่หากมองไปที่ปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บภายในทีมแล้วนั้นผมบอกได้คำเดียวเลยว่าซังเปาลีงานเข้าเต็มๆนะเพราะงั้นผมเลยขอโฉบสกอร์คู่นี้ไปที่ผลเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งละกันและนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะไล่เรียงกันไปตั้งแต่คู่แรกเป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างไบรตันปะทะกับเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้ผมให้ไบรตันเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะถัดมาศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดปะทะกับซันเดอร์แลนด์คู่นี้ผมยังคงสกอร์เดิมที่สองประตูต่อศูนย์โดยยกให้ทางด้านเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ชนะไปได้นะครับและคู่สุดท้ายที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้ซังเปาลีปะทะกับโฮสตีนคิวในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันคู่นี้ผมให้จบที่เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับสุดท้ายนี้นะครับโฉบสกอร์ก็อยากให้ทุกท่านคอวยอีกเช่นเคยคิดวิเคราะห์แยกแยะกันให้ถี่ถ้วน ผมเชื่อว่าหากท่านเข้ามาฟังโฉบสกอร์แล้ว สิ่งหนึ่งที่ท่านจะได้ไปแน่ๆ นั่นก็คือเรื่องของสถิติเชิงลึก ซึ่งท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อสำหรับผมนั้น ผมบอกอีกครั้งว่าเปิดรับความคิดเห็นแตกต่างเสมอ ทุกท่านสามารถคอมเมนต์ติชมหรือพูดคุยกันได้ตลอดเวลา และหากคลิปนี้ช่วยทำให้วันแย่ๆของคุณ กลายเป็นวันที่ดีได้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้โฉบสกอร์ฟุตบอลกันด้วยนะครับ